แลนคืนมาหาคืนมากินปูป่าห่วมพายกพังเพียละคืนมานอนเฮือนเหี่ยวเสาเฮือนเกยกินข้าวไม่โอ้ยเดนอมิงสอนชัยพร้อมหัวหน้าพรพิรดีพร้อมทีมงานผู้บริหารผู้ใหญ่บ้านสายจวดดอกแม่ใหญ่อยากมาเป็นลูกเจ้าสามพ่อผู้เบิ่นงามและอยากมาเป็นพี่น้องกับหน้าบ่าวเอาอาเป็นหลานตาหลานยายหลานยายไปทางหนองเฮือนกำละเป็นสหายเกยแก้วเป็นเครือแก้วยันขาดก่อนละคืดยากดี ยามตะเวนอ่อนๆสิไปยืนที่ลี่เอามือสีใส่ผู้ใดหนาวหัวลมพัดไม่ปีนไปใบปิวคือหัวใจบ่าวหมอลำคือหัวใจสาวหมอลำสิล้นนำในยำเนี่ยละคืดยากดี ย้ำมีคาไหลช่ำช่ำฝนตกลิ้นซ้ำซ้ำอยู่ทางกำบ้านชายอยู่ โอ้ย นอละคือหัวใจบ่าวหมอลำมันสิได้เปียกหมู่ขานิ่งสู่ผู้อยู่ไกล ละใจเอ้ยใจ บ่าวหมอลำสาวหมอลำนี่มัน หล่น ตกอยู่บนสนามหญ้าถ้าพบเห็น อย่าเหยียบย่ำให้ชอกช้ำแสนลำเค็ญ สาวใดเห็นให้เก็บเอาอย่าเผาไฟ เก็บมาสาคืนเจ้าของให้พี่เถิดจะประเสริฐเป็นคนงามกว่าใครไหน จะมอบใจมอบกายเป็นรางวัล ใจเพื่อฝันแสนลำบากจะจากไกล โอ้ยแม่นสิอะไรโอ้โซตายดินเดวเดวถึงเวลาคักแล้วสิรอไว้กะบ่ไหวละสาธุเด้อ ละสาธุเด้อผู้อยู่ไกลอยู่ไกลที่มาซอยกันทำบุญ ขอให้บุญที่เฮาทำเฮาทำจองนำให้มาพอ ละคันมีงานมือหน้า หรือคันมีงานปีหน้าหรือคันมีงานงานหน้า งานสิมาไปจ้างไม่ เด้อพอเด้อเด้อคณะกรรมการเด้อจ้างทีมงานหมอลำยอดเด็ดนำทีมงานโดยหัวหน้าพรพิรดีดอกแม่ยายขอลาสม พี่น้องสิคืนบ้านเอ่ย แม่นก้าวลานะแฟนแฟนโอ้ ย โอ้ ยขอลา แล้ว